และทริปนี้ครับผมได้มีโอกาสต้อนรับกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นเด็กน้อยน่ารักมากๆต้องขออนุญาตเรียกว่าเด็กน้อยน่ารักครับเพราะว่า น้องฝนครับเป็นน้องสาวที่น่ารักมากเขา ใหม่กับทุกอย่าง เห็นอะไรก็รู้สึกว่าว้าวมันใหม่กับชีวิตว้าวไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยว้าวทำไมมันเป็นแบบนี้พี่เฮ้ยธรรมชาติเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอ ทุกครั้งที่ผมเดินทางครับ ผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆกับสถานที่ใหม่ๆหรือแม้แต่ว่า สถานที่ที่คุณเคยไปแล้วคุณจะได้เห็นอะไรที่ต่างไปในมุมมองที่แตกต่าง กับ Bird's Eye View แน่นอนครับ
ราคานี้จองแล้วไม่ได้ไปยังเสียใจน้อยกว่าไม่ได้จอง
โอ้
ไหวไหมเนี่ยเรา
ไม่ไหวอะพี่แม่ หนาวก็หนาวเช้าก็เช้าปลุกฝนทำอะไรอ่ะ
คืออยากจะบอกว่าน้องนะครับ ใส่เสื้อสิกี่ชั้นนะ
สี่ค่ะ
4 ชั้นตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ15 องศาถึง16 องศาโดยประมาณนะ
ขณะที่พี่เมย์ใส่ตัวเดียวแบบชิว
ใส่เชิ้ตตัวเดียวคือผมอาจจะทนทานเนี่ยครับไปเจอสภาวะแวดล้อมอะไรที่มันแบบคือทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแต่ว่าไม่เป็นไรแต่ที่สำคัญแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเด็กยุคใหม่หรือว่าวัยรุ่นทุกวันนี้อาจจะชอบเรื่องของ civilization หรือว่าเที่ยวในเมืองทำนู่นทำนี่มีแต่
ๆค่ะ รักสบาย
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะลืมธรรมชาติเหล่านี้หรือว่าเป็นแบบนี้ไปเลย ที่สำคัญแล้วเนี่ยในฐานะที่น้องฝนเนี่ยเป็นแบบวัยรุ่นแล้วก็ขวัญใจวัยรุ่นเรียกงี้ดีกว่าขวัญใจวัยรุ่นเป็นไอดอลของหลายๆคน
ค่ะ
ถ้าน้องฝนได้สัมผัสแล้วเนี่ยพี่ฝากหน่อยนะเนาะ ว่าแบบความสวยงามมันแบบ ไม่ธรรมดาธรรมชาติก็มีดีฉะนั้นคุณต้องมาสัมผัสเองแบบนี้สัมผัสแล้วเป็นไงแจ๋ว
ถูกค่ะ มันคุ้มค่าค่ะคือ ไม่รู้จะพูดยังไงกับแค่การแบบยอมตื่นเช้าเปลี่ยนตัวเองนิดนึงแล้วมาเจออะไรใหม่ๆที่แบบ เกิดมา10-20 ปีไม่เคยได้เห็นเลยค่ะมันง่ายแค่นี้เอง จนบางทีฝนก็ลืมไปว่าแบบเฮ้ยความสุขอ่ะมันอยู่รอบตัวเราแค่นี้เองค่ะมันหากันได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
จริง บางคนแสวงหาความสุขเยอะมาก พยายามไขว่คว้าและหาให้ได้แต่ก็ลืมมองอะไรง่ายๆรอบๆตัวเราอย่างเช่นอากาศท้องฟ้าพระอาทิตย์เมฆต้นไม้ธรรมชาติ หมอกที่ผ่านตัวเราตอนเนี้ย
ค่ะ
เป็นเรื่องง่ายๆมากๆแค่คุณเอาตัวเองมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วคุณก็จะได้สัมผัสความสุขที่ฝนกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้
เอาพี่แมนยังไม่บอกฝนเลยว่าปลุกฝนมาแต่เช้าเนี่ยจะพามาดูอะไรคะ
พูดเลยว่าพี่เห็นแล้วพี่ รู้สึกว่า เฮ้ยเราอยู่บนสวรรค์หรือเปล่าจริงๆโอ้โห
ขนาดนั้นเลย
มันสวยเกินคำบัญญัติความคำว่าสวยไปแล้วอะ
อืม
จริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือ ถ้าพี่ถาม
ค่ะ
น้องฝนว่าฝนเคยได้ยินแล้วก็เคยเห็นทะเลหมอกมาแล้วแล้วบ่อยมากว่าทะเลหมอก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 
เคยค่ะ ใช่ใช่ อ่า
แต่ณที่แห่งนี้ที่บอกว่าสวย มันมากกว่าคำบัญญัติความว่าสวยมันคือสวรรค์ เคยเห็นน้ำตกหมอกไหม
คือหมอกไปอยู่ที่น้ำตก
No น้ำตกหมอก แล้วมาดูกัน แล้วหนูจะ
ประทับใจไปอีกนานค่ะ
พูดอะไรไม่ออกเลยจริงๆพร้อมนะ
พร้อมค่ะ